สวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Saranae Share Wae แชร์เรื่องราวความประทับใจบั้งไฟพญานาค สวัสดีครับเพื่อนๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เป็นวันมหาปวารณาออกพรรษา ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตรงกับวันที่ยี่สิบเก้าตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแอดมินมีเรื่องราวความประทับใจเกี่ยวกับบั้งไฟพญานาคเป็นเรื่องเล่าของคุณครูไม่ใหญ่ที่สอนนักเรียนอนุบาลฝันในฝันเป็นตอนที่สองครับตอนจบครับจากเพจคำสอนมหาปูชนียาจารย์ในเนื้อหาของคลิปก็จะมีตอนที่พระพุทธเจ้าเปิดโลกหลังเสด็จกลับจากโปรดพุทธมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์และที่มาของการตักบาตรเทโวในเนื้อหาของคลิปแอดมินเข้าไปรับชมรับฟังแล้วครับทุกคนได้สาระความรู้และสนุกตื่นเต้นมากครับอดไม่ได้ที่จะเก็บเรื่องราวความประทับใจดังกล่าวมาฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านให้ได้รับชมรับฟังด้วยกันครับพร้อมแล้วเราไปรับชมรับฟังด้วยกันเลยครับ
เรื่องราวที่เกิดขึ้น ในวันมหาปวารณา หรือวันออกพรรษาของเราเนี่ย เรามาดูจุดย้อนหลังไป เกี่ยวกับตอน เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดพุทธมารดาที่ ดาวดึงส์ ตอนเสด็จลงมาจากดาวดึงส์เนี่ย ซึ่งเมืองของนาคของท่านนี้เนี่ยอยู่ใต้ลำน้ำโขง เป็นเป็นภพซ้อนภพ ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยได้รู้อะไรเท่าไหร่หรอก นาคท่านนี้มารู้ตอนนี้ พอจะออกพรรษาเนี่ยเทวดาก็จดกัน ว่า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จลงแล้ว โอ้โห ลือลั่นกันไปเลย แล้วทำให้ อาสนะของท่านที่นั่งที่นอนแข็งกระด้างกันมา ตอนอยู่ในพิภพนั้น มีเครื่องประดับประดา ดูสิเข็มขัดนาค ไอ้เมืองมนุษย์ไม่ใช่เข็มขัดนาค นี่แหละเข็มขัดนาค นี่รัดแขนเห็นไหม อ่ะดูคอสิ ดูกรอบหน้าเห็นไหม นาคอีก รัดเกล้าเนี่ยรัดผมเนี่ยก็นาค แต่ขมวดไปข้างหลังนั่นแหละ หลบๆหน่อยๆนิดๆนาคทั้งเซตเลยเอามาดูหน้าแข้งสิ นาค เห็นไหม ดูรองเท้าสิ รองเท้าทองคำประดับรัตนชาตินี่เห็นไหมเป็นนาคนี่ โอ้โห นี่ชุดทองอาราม เนี่ยรัตนบัลลังก์สวยลอยได้รัตนบัลลังก์เนี่ยประดับทั้งทองทั้งเพชรทั้ง ลอยวืดได้ นี่นั่งอยู่ในท่า ที่เริ่มรู้สึกเอ๊ะมันกระโดกกระเดก ส่องดูอ๋อ เขาโจทย์กันมาเลยคุยกันมา พระสัมมาสัมพุทธเจ้ากำลังเสด็จลงมาจากดาวดึงส์ พระเทวดาเข้าไปฟังธรรมนั่นน่ะ จากชั้นจตุกับชั้นดาวดึงส์เนี่ย ไปถึงกันได้ จะมีพิเศษอยู่สองชั้นตรงเนี้ย มาแล้ว ออกจากหน้าพิภพเลยทนไม่ไหว อยู่ไม่ได้ ออกมาเป็นทีม เสียงอื้ออึงอะไรดนตรีสวรรค์ดังออกมาเนี่ย นี่ที่ต่างว่าเป็นเมืองนาคจริงๆมันสวยกว่านี้ มาเป็นทีมเลยในหัวหน้าทีมมาแล้ว กับลูกน้องมา มาในวันเทโวโรหณะ ออกพรรษา เสียงอื้ออึงเสียงดนตรีทิพย์เสียงอะไรต่างๆมาแล้วก็ลอยตัวอยู่ผิวน้ำแม่น้ำโขงนี่แหละ ตอนนั้นเมฆบนท้องฟ้าก็ยังอาละอาลาบกันอยู่เยอะแยะอ๋อเกลื่อนกราดทีเดียวแหละ พญานาคก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้า ท้องฟ้าเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ฟ้าเริ่มเปิดออกมีลำแสงพุ่งออกมา อย่างนี้ก่อน และลำแสงก็ขยายกว้างขึ้นไปเรื่อยๆท้องฟ้าจะกลวงไปเลย เหมือนไม่มีท้องฟ้าบริเวณนั้น ฟ้ากลวงไป มันเหมือนกับ ฟ้าครอบเนี่ยมันหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีฟ้าครอบ อีตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เทโวโรหณะ ในลำแสงนั้น เราก็จะเห็นเหล่าเทพอัปสรเรียงกันลงมาเลย นี่ค่อยๆมา ค่อยๆมาเป็นขบวน มาเรื่อยๆถัดจากนางเทพอัปสรก็จะมีเหล่าเทวดา ร้องรำรำเพลงประโคมดนตรีตามกันมาเลยเนี่ย นี่พวกหน้ามาก่อนพิน เนี่ยหัวนาคโค้งมาเห็นไหมหางแล้วก็มีสาย ที่จริงมันยาวมากกว่านี้แต่ว่าตัดตอน เอาว่า ถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันแล้วกัน นี่ มีบันไดทองบันไดเพชรบันไดเงินเห็นไหม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จอยู่ตรงกลาง พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาบันไดแก้วบันไดเพชร พรหมแต่งชุดขาวมาบันไดเงิน พระอินทร์มาบันไดทอง ถือ ปาริฉัตตกะ เป็นเกียรติยศมาเลย ท้าวมหาราชทั้งสี่จะอยู่ข้างๆทางคอยอารักขา เนี่ยชาวสวรรค์ตั้งแต่ ที่ระเบิดเถิดเทิงและพวกนี้มีนาคยักษ์คนดันครุฑ บรรเลงดนตรีแล้วก็ มีชาวสวรรค์ทุกชั้นเลย ฉัตรสีขาวเนี่ยมหาพรหมท่านเนรมิต มีเก้าชั้น คำว่ามหาพรหมนี่ หมายถึงพรหมผู้มีศักย์ใหญ่นะ เช่นปาริสัชชาปุโรหิตามหาพรหมา ศักย์ใหญ่ทั้งสิบหกชั้น เสด็จมา ทางบันไดที่ดูคล้ายๆเงินแต่จริงๆแล้วมันเหมือนกับอะไรเงินยวงอ่ะ มันไม่ใช่เงินดำๆแบบเมืองมนุษย์เงินยวงหรือทองคำขาวหรืออะไร สวยๆอ่ะมีรัศมีเนี่ยเงินยวงอ่ะ และแต่งกายสีขาวนั่นเลย ชุดขาว แต่ท้าวมหาราชทั้งสี่ก็อยู่ข้างๆคอยอารักขา ทีนี้ ดูใกล้กว่านี้เข้าไปอีกนิดหนึ่ง ท้าวสุยามาผู้ปกครองสวรรค์ชั้นยามาสวรรค์ชั้นที่สามท่านถือพัดวิชนีเนี่ย ที่ท้าวสักกะถือ ปาริชัตตกะ ไล่เรื่อยไปเลย ท้าวสันตดุสิตชั้นสี่ดุสิตบุรี ชั้นที่ห้านิมมานารดีเนี่ย ชั้นที่หกปรนิมิตวสวดี แล้วก็ ปัญจสิกขะซึ่งมีความคุ้นกับพระพุทธองค์เป็นดีพินตั้งแต่สมัยก่อนตรัสรู้เนี่ย หรือแม้ที่ตรัสรู้แล้วที่พระอินทร์ ไอ้ไปกราบอาราธนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไงล่ะ และถัดมาคือ พระมัตุรีโชเฟอร์หรือสารถีของท้าวสักกะเทวราช ถือพานดอกไม้ ฉับพลันรังสีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายิงกลบหมดนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะไม่เห็นท่านเหล่านี้ เราจึงตัดออกให้เห็นแค่แสงเรืองเรืองแต่จริงๆแล้ว ฉับพลันรังสีสว่างกลบหมดเลย มาโอ้โหวาบวาบมาเลย นี่ท่านเสด็จลงมาอย่างนี้ จะเห็นว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมีพระวรกายใหญ่กว่าเทวดา เนรมิตใหญ่ขึ้น ให้ใหญ่ในระดับที่ มนุษย์อยู่ไกลเห็นใกล้ แต่อยู่ใกล้ๆก็เห็นพอดีพอดี คือจะใกล้หรือไกลก็เห็นเท่ากันพอดีพอดีด้วยพุทธานุภาพ อันนี้เป็นอจินไตย ด้วยอานุภาพแห่งบุญนั่น นี่นาคเห็นอย่างนี้เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นนาคจึงมีความปลื้ม ปิติใจมากๆเลย และณตรงนี้ที่นาคได้ดู เห็นแล้ว นาคจะปลื้มสิ ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยตั้งความปรารถนาพระพุทธเจ้าซ้ำหนักเข้าไปอีก ซ้ำกันเลยเปล่งวาจาขอให้ข้าพเจ้าได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลยตั้งใจ ปฏิบัติธรรมรักษาศีลมาตลอดเลย นี่ ต่อมาเมื่อถึงฤดูเข้าพรรษา นี่กำลังลำพึงเลยพญานาค คือกำลังนึก เพราะว่ามันจะเข้าพรรษาแล้ว อืมพรุ่งนี้จะเข้าพรรษาแล้ว เลยเอามือวางเนี่ย วางอุเบกขา ก็มารวิกาดูสิแต่ละนางเนี่ย นี่เราย่อมาแค่สี่นางกันนั่นเองนะ หลากลีลาเลยเนี่ย ต่างก็คอยบำรุงบำเรอพญานาค เนี่ยบัลลังก์นาค ซึ่งมันก็ไม่เหมือนกันนะมันเยอะแยะไม่ใช่มีอย่างนี้อย่างเดียวมันตามกำลังบุญของนาคเหมือนกันแหละ เนี่ย เหมือนเก้าอี้เอ่ย ของเมืองมนุษย์มันไม่เหมือนกัน นี่เห็นไหม เพราะฉะนั้นกำลังลำพึงกับพรุ่งนี้เข้าพรรษาแล้วจะขึ้นไปอยู่ วันนี้ลองบอมบอมเฉยๆดูสิ ดูลีลาของเธอนี่ ดูเครื่องทรงเห็นไหม เธอไม่ได้มีชุดอย่างนี้อย่างเดียวมันเปลี่ยนได้ไปเรื่อยๆนะชุด ชุดท่านมีหลากหลายทีเดียวหลากดีไซน์ ไม่เหมือนกันเลย มีสังวาลพาดมาดูเข็มขัดนาคสิเนี่ยเข็มขัดนาค ของฝ่ายหญิง อาดูฝ่ายชายเข็มขัดนาค นี่ หลากหลายเอามาดูข้างบน ดูสิเธอจะม้อยจะไม้และมีต่างหูหลากลีลาดูรัดเกล้าของเธอเงี้ย กรอบหน้าเงี้ยเห็นไหม นี่ รัดแขน ตรงนี้ข้อมือ เข้าเซตเลย มีที่นิ้วก็มีที่ข้อมือก็มีมีแขน นี่เหมือนสังวานเว้ย โอ้ที่เท้าที่เธอมีหมดแหละ เธอบำรุงบำเรอพญานาคพระราชาของเธอให้มีความสุข เวยไหมเพคะอ่า อันนี้ไม่ใช่น้ำจันทร์ไม่ใช่สุราเมลัยหรอก น้ำผลไม้ นี่ แหวนเพลินมีหมด นี่เข้าเซตกันเลยเนี่ย แล้วมีหลากลีลาทีเดียวนะ สวยสวยมากๆทีเดียวเลย นี่ก็รัดเกล้าอีกแบบหนึ่ง นะ สร้อยคอเห็นไหม ดอกไม้เพคะ ดอกไม้สวยๆเพคะ ชำเลืองพระเนตรมาทางนี้มั่งเพคะนี่นี่เห็นไหม ดู นี่ดูข้อมือเห็นไหม สวยเธอนั่งเรียบร้อย เห็นไหม แหวนพญานาค มาดูอีกลีลาหนึ่งนี่ก็อีกชุดหนึ่งอีกดีไซน์หนึ่ง โอ้ยพระองค์มองแต่ทางโน้นมองมาทางนี้บ้างสิเพคะ ว่าแล้วเธอก็หลิวตา นี่ก็อีกชุดหนึ่ง แล้วงี้จะไปไหวอย่างไงเนี่ยมันหืดขึ้นคอทีเดียวหนักใจทีเดียว นี่จำเป็นต้องอธิบายให้ เราจะได้รู้ว่ามันยาก ในการที่จะขึ้นมารักษาศีล แต่พญานาคปุโรหิตนี่ไม่อย่างนั้น จะขึ้นมารักษาศีลใจเด็ดเดี่ยวทีเดียวแหละ พญานาคนึกถึงวันที่เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จ ใจมันก็เลย หลุดจากนิวรณ์ หลุดจากกามฉันทะชั่วคราว นึกถึงพระพุทธเจ้าพระบรมศาสดาที่ท่านเสด็จมาวันนั้นเนี่ย มันยังปลื้มไม่หายเลย ไม่ลืมเลย เพราะเหตุนี้นี่แหละจิตเลื่อมใส มารวิกาจะงดงามแค่ไหนจะบำรุงบำเรอจะอ่อนอ่อนแค่ไหน เฉย แล้วก็ขึ้นมารักษาศีล มาอย่างนี้แหละ รักษาศีลตลอดพรรษา เพราะการที่จะ พ่นไฟให้เป็นพุทธบูชาได้ต้องประพฤติพรหมจรรย์ไม่เสพเมถุนหนึ่งพรรษาและจะมีฤทธิ์ที่จะพ่นออกมาเป็นไฟอย่างนั้นได้ ระหว่างในพรรษานั้นใจของพญานาคระลึกถึงแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า นึกถึงวันนั้นไม่มีวันลืมเลือนจากใจไปเลย พอวันออกพรรษาเท่านั้นแหละ ด้วยจิตที่เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพระองค์ขอบูชาพระองค์ ด้วยประทีปที่กลั่นจากใจ ที่ใสๆด้วยการประพฤติพรหมจรรย์หนึ่งพรรษา ออกมา ขอบูชาพระองค์ และด้วยอานิสงส์นี้ขอให้ข้าพระองค์ได้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคต
สาธุ
เห็นไหมประทีปก็ ผ่านน้ำเหมือนผ่านอากาศลอยขึ้นไปเลย ลอยขึ้นไป ต้นๆก็จะมี ท่านเดียว ทำสืบเนื่องกันมาละ สองพันกว่าปี นาคบริวารแถวนั้นเป็นเมืองนาคข้างใต้ ลำน้ำโขงก็ทั้งใต้แผ่นดินออกไปเนี่ย เพราะถ้าทางไหนมีน้ำก็โผล่ขึ้นมา นาคที่เป็นบริวารก็มารักษาศีลด้วย แต่กำลังบารมีอ่อนก็จะพ่นจำนวนไม่กี่ดวงและสูงไม่มาก แต่ว่าพญานาคจะสูง จะพ่นได้สูงทีเดียว สูงสูงสูงเลย เพราะฉะนั้นลำน้ำโขง จึงมีสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น จนกระทั่ง ทำให้มีผู้ใคร่จะรู้ว่า มันมาจากสาเหตุอะไร ต่างก็มีนานาทัศนะ หลากทัศนะทีเดียว ซึ่งก็สรุปได้ว่า บางพวกก็บอกว่า มนุษย์ทำขึ้นมา บางพวกก็ว่าเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่ว่าผู้เฒ่าผู้แก่ ของ พี่น้องชาวลาวและแม้แต่ฝั่งไทย เพราะทั้งสองฝั่งที่จริงเราก็เชื้อสายเดียวกันนั่นแหละ ต่างก็บอกกันต่อมาว่า เป็น บั้งไฟพญานาค ว่าท่านบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยุคต้นๆที่ ใจยัง ใฝ่กุศลอยู่ ก็มีความเชื่อมั่น จากเชื่อมั่นก็มาเชื่อมั่ง เพราะว่ากระแส สื่ออะไรต่างๆเนี่ย ที่ทำให้บิดเบือนไป เพราะฉะนั้นจากเชื่อมั่นก็มาเชื่อมั่ง จากเชื่อมั่งก็มาเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่ง แล้วก็มาไม่เชื่อเลย นี่แหละคือทำให้เกิดนานาทัศนะ ทีนี้ เนื่องจากว่า เราก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา มีสิทธิเสรีภาพในการที่จะเสนอทัศนะหนึ่งเหมือนกันดังที่ได้กล่าวมากันแล้ว ดังนั้นนี่คืออาจินไตย ที่มันเกิดขึ้นจริงด้วยจิตที่เลื่อมใส ของพญานาค พญานาคท่านรู้จิตใจของมนุษย์ทุกคนในทุกยุคที่ผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีว่ามนุษย์คิดกันอย่างไร ยุคต้นๆมนุษย์คิดเลื่อมใส พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เชื่อ มนุษย์ในยุคนี้ ไม่เชื่อก็มีเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็มีเชื่อมั่งก็มีเชื่อมากก็มี เชื่อหมดก็มี เชื่อมั่นก็มี มัน หลากหลาย แต่พญานาคไม่สนใจเลยเพราะเอาใจไปสนอยู่กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เลื่อมใส ใจของท่านเนี่ยไม่ขุ่นเหมือนมนุษย์ไม่มัว ของอะไรขุ่นๆของมัวมัวมองมองไม่เห็นหรอกแต่มันเลื่อมขึ้นมาเป็นเงาและใสกระจ่าง เห็นคุณของพระบรมศาสดา เห็นภาพวันนั้นชัดเจนอยู่ในใจเลยในจิตที่เลื่อมใส แต่ว่า มนุษย์ในยุคนี้ ไม่เชื่อก็มีเชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งก็มีแต่ก็อยากดู ก็เลยมาดูกัน เมื่อมาดูก็ หาข้อสรุปไม่ได้ เพราะดวงจิตนั้นไม่ได้เหมือนพญานาค ถ้าจิตเลื่อมใส เหมือนกับพญานาคแล้วแล้วก็จะเข้าใจอะไรต่างๆได้ดีทีเดียว เพราะนั้นเนี่ย ในวันนั้นน่ะ ไปทำจิตให้เลื่อมใสเหมือนพญานาคท่านนั้น แล้วไปสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย องค์ใด พระสัมพุทธสวดไปเรื่อยๆหรืออิติปิโสภะคะวะสวดเป็นแสนคนเลยทั้งสองฝั่งแม่น้ำเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นอะไรดีๆบนท้องฟ้า และจะเห็นอะไรดีๆที่ท้องน้ำ ทั้งท้องน้ำและท้องฟ้า สองท้องนี่แหละ จะทำให้เห็นในท้องของเราด้วย จะเป็นดวงใสๆทีเดียวแหละ จะสว่างไสวถ้าสวดมนต์ ไปเป็นแสนเนี่ยดีแล้วไปสวดมนต์ ไปทำจิตให้เลื่อมใสแบบพญานาคท่านนี้ กับบริวารของนั่น เลื่อมใสในพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งสองฝั่งน้ำเลย และเดี๋ยวความอัศจรรย์จะเกิดขึ้น อย่างที่เรานึกไม่ถึง ลองทำดูสิจ๊ะ แล้วก็นิมนต์พระ สองฝั่งโขงนั่นแหละมีกี่วัดกี่แสนองค์ ใส่บาตร อย่าลืมวันเทโวโรหณะเสด็จลงเมืองสังกัสสนครเนี่ย คนหนาแน่นขนาดใส่บาตรนี่เข้าไปไม่ถึงต้องโยนข้าวต้มเงี้ยอาหารลงไปเงี้ยแต่ต้องแม่นพอสมควร นี่ ขนาดนั้น ทำไมเราไม่ฟื้นฟูสิ่งนี้ให้มันเกิดขึ้นอีก สองฝั่งโขงนี่ล่ะ พี่น้องชาวลาวพี่น้องชาวไทยเนี่ย เราลูกพ่อเดียวกันคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนี่ยแทนที่จะเถิดเทิงกองยาวหรืออะไรนี่ ไปสวดมนต์ไปภาวนากัน เป็นแสนแสนคนเลย พร้อมๆกันทั้งสองฝั่ง และความอัศจรรย์สามท้องท้องทั้งสามจะเกิดขึ้นเลยอ่ะเดี๋ยวลองสวดไปพร้อมกันเลย
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังจนจบคลิปครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย